อันนี้เรียนให้ทราบนะฮะสำหรับท่านที่ไปเที่ยวออสเตรเลียประมาณสักเดือนเมษาพฤษภานะฮะจะมี Drag Queen Parade นะครับ ในวันที่เขาเรียกว่าวันมาดิกรา วันมาดิกราจะเป็นขบวนพาเหรดของ Drag Queen เป็นกิโลกิโลเลยนะฮะ ใจกลางเมืองซิดนีย์ถ้าอยากจะเห็นและเป็นแบบนี้เลย
สวย
เป็นแบบนี้
ฉ่ำ
จริงเหรอคะ
เวอร์อลังการใหญ่มาก
สวยเท่าหนูเหรอ
อะไร
อ้าย จริงๆพี่ชาย
โอ้โอ้ไม่สวยเท่านี้ไม่สวยเท่านี้
ถามจริง
<laughs> นี่อันนี้จะบอกว่า
สวยอะ
ตอนแรกพอคนเห็นปั๊บเดี๋ยวก็บอกว่าเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้
เมื่อกี้แพทดูไม่เหมือนพี่ชายเลย
เหมือน เหมือนว่าเหมือนใคร
ไม่เหมือนเลย
เหมือนพี่ชายเจริญปุระถ้ามองจากมุมนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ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 พี่ทรายอ๋อ
อ๋อ บางคนบอกว่าเหมือนวิกกี้
อืม
แต่พอชายมองส่องกระจกแล้วชายบอก เหมือนคุณแม่ชายเป๊ะเลย
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> คือหน้าชายคือเหมือนคุณแม่อยู่แล้วแต่พอแต่งหน้าทำผมใส่อะไรเงี้ยคือเหมือนคุณแม่ชายเป๊ะเลยอะ
อ๋อ
อืม โอ้โหเซ็กซี่มาก
คุณแม่สวย
สวย
ตาเตอนี่ไปเลย